มาสอนเทคนิคในการรักษากระดูกทับเส้นหลังนะครับกระดูกสันหลังเรามี36ข้อนะครับมีหมอนกระดูกคอยลองไว้นะครับรองกระดูกให้ไันชนกันพอเราทำงานหนักๆเข้าหมอรองกระดูกจะเปรี้ยวมันจะมาชนกันเงี้ยครับทับเส้นประสาทแล้วทําให้ปวดหลังนะครับแล้วก็ปวดในเบ้าข้นนะครับชาลงขาเลยครับอาการสังเกตง่ายๆครับเราจะปวดในเบ้าข้นและชาลงขาสังเกตนะครับวิธีเนี้ย จะช่วยรักษาให้หายขาดนะครับสําหรับคนที Del ่ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าให้ไปผ่าตัดได้เลยอ่ะก็ไม่ต้องไปครับใช้วิธีหัวมหายแน่นอนครับวิธีง่ายครับเอามือตรงๆครับถือออกไปนี้นะครับให้มือให้ตรงนะครับแล้วเอามือฝ่ามือเนี่ยครับไว้ที่ง่ามขาเราเนี้ทั้งสองข้างนี้นะครับอย่างนี้ครับจากนั้นก็ดันแขนออกไปครับอ้าขาให้กว้างนี้หน่อยนะครับดันแขนออกไปนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับให้แขนตึงติดลำตัวตัวครับกุ้มไปครับ เอาไปที่หน้าขาครับแล้วแขนตึงติดลำตัวเนะครับพอแขนตึงติดลำตัวปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันตึงมาหมดเลยครับทั้งหลังนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับสังเกตนะครับผมจะติดลำตัวเห็นไหมครับแล้วก็ทําการโยกครับไม่ต้องเกรงตัวนะครับไม่ต้องกั้นลมหายใจมันจะเจ็บหน่อยนะครับเจ็บต้องคนนะครับนี่นะครับหนึ่งสองสามนี่นครับไล่ไปครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่นครับแรงๆนะครับอย่าลืมนะครับ ครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแขนดันออกไปครับยกไต่ขึ้นให้มันดันนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับเพราะเราทําอย่างเงี้ยมันจะตึงนะครับเราจะถ้าวันไหนเราทําแล้วเราได้ยินเสียงดังกรึบกระดูกมันจะลั่นออกจากกันครับึกทําให้หมอรองกระดูกกลับเข้ามาที่เดิมครับไหนขาดเลยครับไม่ต้องไปหาหมอเลยครับใช้วิธีนี้นะครับเป็นการช่วยรักษากระดูกทับเส้นครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาครับศูนย์แปดเก้าหน้าสามหนึ่ง 8721นครับผมช่วยได้นะครับเพราะผมนี่กระดูกสันหลังคดเป็นตัวเอสเลยครับหมอให้ไปผ่าทิีดโลกแล้วนะครับฝังเข็มมาเกือบ2 0ครั้งก็ไม่หายนะครับมาได้วิชานี้ครับทําไปประมาณเดือน2เดือนนะครับหายขาดนะครับไม่เจ็บแล้วก็เดินได้ครับตอนแรกผมเดินไม่ได้ครับขาลีบไปข้างเลยเพราะเลื่อนไม่เดินนะครับตอนนี้ก็สบายครับออกกาลังกายได้แข็งแรงเหมือนเดิมวิ่งได้แล้วครับแต่ก่อนวิ่งไม่ได้นะครับ3เดือนนอนสมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แชร์ต่อ,ตอไปนะครับได้บุญครับเพราะว่าไม่เสียตังค์นะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้นครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ครับ